พระศรลพ่อเลี้ยงเดี่ยวไว้52ปีหลังจากที่เขาได้เลิกลากับภรรยาไปแล้วเขาก็ได้สิทธิเลี้ยงลูกแต่เพียงผู้เดียวแต่เนื่องจากช่วงนั้นธุรกิจที่พระศร์ดูแลเกิดซุดและเป็นจังหวะเดียวกับที่ภรรยาของเขาได้คลอดลูกชายเพียงแค่หนึ่งเดือนเธอก็หนีพระศร์ไปกับผู้ชายคนใหม่พร้อมกับช่วงนั้น ชีวิตของพระสินประสบป,ปัญหาในทุกๆเรื่องหลังจากที่ภรรยาของเขาจากไปเขาก็เสียใจแต่เขาก็ต้องดิ้นลนเพื่อพระโสลูกชายคนเดียวของเขาเพราะถ้าเขาไม่รีบลึกขึ้นสู้คนที่จะลำบากก็คือพระโสลูกชายของเขาเขาก็มันจะเติบโตขึ้นมาในอนาคตเขาพยายามดิ้นลนทุกวิถีทาง เพื่อที่จะเริ่มต้นธุรกิจใหม่จากที่ดินแปลงเล็กๆที่เขาได้รับมรดกจากทางบ้านมาเขาสามารถเปลี่ยนแปลงและต่อยอดธุรกิจให้เติบโตไปได้อีกครั้งพระสินผลักดันตัวเองเป็นนายหน้าค้าที่ดินดุนิสัยที่พูดเก่งของเขาทําให้พระสินเขาจเจริญรุ่งเรืองในธุรกิจขายที่ดินอีกครั้งและมีชื่อเสียงในวงการอสังห,หาริมทรัพย์ จึงท,ทาให้ภระสินกลับมามีฐานะร่ารวยอีกครั้งและการร่ารวยขึ้นมาในครั้งนี้ของเขาจึงทําให้เขาขยันมากขึ้นเพราะเขาเกรงว่าเขาจะกลับไปยืนในจุดที่จนเหมือนเดิมอีกแต่เมื่อธุรคกิดทุกอย่างเข้าที่เข้าทางไปพร้อมกับพสัสดุลูกชายคนเดียวของเขาที่ตอนนี้กําลังเป็นหนุ่มเต็มที่แล้วแล้วก็กําลังเรียนอยู่มหาลัยปีสองพัสูุเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ เขาคิดว่าเขาไม่ได้ขาดอะไรไปเลยเพราะพ่อสินทำหน้าที่เป็นทั้งพ่อและแม่ให้กับลูกชายของเขาไม่มีอย่างขาดตกบกพร่องใดๆโดยแม้ว่ามีเพียงแม่นมแม่แช่มคนเก่าคนแก่ที่คอยเลยี้ยงพระสินมาตั้งแต่เล็กจนตอนนี้พระสินมีลูกแม่แช่มก็คอยเลี้ยงพระสุมาอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง วันนี้ขณะที่สองคนพ่อลูกกำลังรับประทานอาหารมื้อเย็นกันอยู่นั้นพ่อสิงจะพูดขึ้นมาว่าเออพอว่าพ่อจะหาคนมาช่วยแม่แชม่มทำงานจากคนนะลูกลูกจะว่ายังไงคนเป็นพ่อเอ,อ่ยถามความคิดเห็นจากคนเป็นลูกชายก็ดีนะคบพอ่อเพราะว่าผมเองเอ่ะก็อยากให้แม่แช่มได้พักบ้างนะครับแม่แชม่มดูแลพวกเราเาลาแล้วครับ ผมคิดว่าผมจะคุยเรื่องนี้กับพ่อเหมือนกันและเป็นจังหวะเดียวกันที่แม่แช่มได้ยินสองคนพ่อลูกสนทนาอะไรกันคะจะให้แช่มพักจะแล้วแช่มยังทำงานไหวอยู่นะคะคุณถึงแม้ว่าจะไม่คลองแคล่วเหมือนเสาๆก็ตาม,ห,มหรือว่าคุณหนูทั้งสองของแช่มจะเบื่อฝีมือการทำกับข้าวของแช่มแล้วคะ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่แม่แชม่มอย่าเข้าใจผิดนะครับอมไม่มีใครเบื่อแม่แช่มเลยฝีมือการทำกับข้าวของแม่แชม่มต่อให้ผมกินไปจนแก่ผมก็ไม่เบื่อหรอกครับพระสูขนี่แก้ตัวพลาวันจนคนเป็นพ่อต้องเอ่ยสมทบขึ้นมาใช่ครับไม่แชม่มผมกับเจ้าเอไม่เบื่อหรอกครับฝีมือของแม่แช่มนะ่ะเพียงแต่ว่าผมสองคน อยากให้แม่แช่มได้พักผ่อนบ้างลรครับเพียงแต่ว่าแม่แช่มอ่ะคอยคุมดูแลแม่บ้านคนใหม่ก็แค่นั้นเองพระสินเอ่ยขึ้นมาทำให้แม่แช่มยิ้มออกก่อนที่แม่แช่มจะพูดขึ้นมาว่าถ้าอย่างนั้นให้แช่มช่วยหายคนไหมคะอแช่มอ่ะมีคนที่รู้จักทก็ไว้ใจได้ว่าแต่หนูต้องการจีคนหรอคะ พระสินกับพระโสมหันมองหน้ากันแล้วก็บอกกับพระแช่มไปว่าถ้าพระแชม่มหาคนที่ไว้ใจได้ก็เอามาสักสองคนก็ได้ครับผมให้พระแช่มเป็นคนดูแลคนของพระแช่มได้เลยได้ค่ะเดี๋ยวแช่มจัดการให้นะคะหลังจากนั้นไม่นานพระแช่มก็ได้คนงานมาสองคนคนชื่อดาวเป็นหลานของพระแช่มเอง สว่วนอีกคนชื่อขินปิดคนงานชาวพม่าที่ขอไม่อยู่ด้วยและดาวก็บอกว่าขินไว้ใจได้เพราะเขาเคยทำโรงงานแห่งหนึ่งด้วยกันวันนี้หลังจากที่ประสุดเลือกงานมามาถึงบ้านประแชมก็รีบพาทั้งสองมาแนะนำให้ประสุดได้รู้จกักคุณหนูคุณหนูของป้ากันมาแล้วสวัสดีครับประแชม่ม ปรสตูยกมือไหวอย่างนอบน้อมแล้วก็มองไปยังคนงานใหม่ทั้งสองคนอ๋อนี่ดาวค่ะหลานสาวของป้าเองแล้วนี่ก็ขินเพื่อของน้องดาวมันนะ่ะที่ป้าจะมาช่วยงานอ๋อเหรอครับอืมชายหนุ่มมองหน้าสาวใช้ทั้งสองสคนตามไม่กระพิษเพราะดาวเธอสวยหุ่นดีรูปร่างดี จนเจ้านายหนุ่มใจเต้นละลัวสวัสดีค่ะนายหญิงสาวประสานเสียงกันจนพัสดุดึงสติตัวเองกลับมาแล้วก็มองไปยังขินที่ยืนยิ้มหวานอยู่ข้างๆอ๋อนั่นนางขินค่ะอืมเป็นคนงานต่างด้าวนะคะพูดไทยได้นิดหน่อยอ๋อครับครับถ้าอย่างนั้นผมขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับป้า อืมป้าครับวันนี้ไม่ต้องทำตบข้าวเผื่อพ่อนะครับพ่อไปดูที่ดินที่ต่างจังหวัดยังไม่รู้เลยครับว่าจะกลับเมื่อไหร่ได้ค่ะถ้าอย่างนั้นคุณหนูก็ขึ้นไปพักผ่อนเถอะค่ะเดี๋ยวได้เวลามื้อเย็นแล้วป้าจะขึ้นไปตามนะคะพูดจบชายหนุ่มก็เดินขึ้นห้องไปพักแต่ก็ยังไม่ไาวที่จะชายตามองดาวสาวชายคนใหม่จงระทั่งมื้อเย็นมาถึง ดาวดาวเอ้ยจ่าป้าขึ้นไปตามคุณเอลงมาทานข้าวได้ลาไปค่อยๆขอ,อ่ขอะเดี๋ยวคุณหนูของข้าจะตกใจป้าแชม่มกำชับหลานสาวจ่าป้าแหมอรอะไรๆก็คุณหนูของป้านะสาวใช้เดินขึ้นมาชั้นบนของบ้านล้วเคาประตูห้องเจ้านายหนุ่มก็ๆๆคุณเอคุณเอคะ ได้เวลาอาหารเย็นแล้วค่ะแต่ก็ไม่มีเสียงตอบจากชายหนุ่มเอาทำไมเงียบไปล่ะเอาไงดีวะดาวเอ้ยหญิงสาวบ่นกับตัวเองเธอจึงตัดสินใจเปิดประตูเข้าไปแล้วก็ไปเขย่าที่เท้าของชายหนุ่มคุณเอคะคุณเอเฮ้ยชายหนุ่มตกใจสดเีดคุณเอคะคุณเอาเดาวเอค๋คะอา้าวแล้วเธอเข้ามาทำไมกันเนี่ย ตัวพรแช่มน่ะให้ดาวมาตามคุณเอไปท้ายข้าวไงนะคะแต่ดาวอ่ะเรียกคุณเอหลายรอบมากเลยค่ะแต่คุณเอก็ไม่เตื่นดาวก็เลยอ๋อเออเออเอาเถอะเดี๋ยวฉันลงไปชายหนุ่มบอกกับสาวใช้มาเร็วนะคะเดี๋ยวอาหารน่าจะเย็นหมดสาวใช้พูดพร้อมกับส่งยิ้มที่เรใส่ให้กับชายหนุ่มทำเอาเขาย,ยิ้มตามหนุ่ไม่รู้ตัว หลังจากที่มีดาวเป็นสาวใช้คนใหม่มาอยู่ในบ้านก็ดูเหมือนว่าบ้านจะมีสีสันมากขึ้นเพราะความน่ารักสดใสของดาวจะเวลาผ่านไปพัสุกับสาวใช้จะเกิดความรักที่ก่อตัวขึ้นจึงทำให้เป็นต้นเหตุให้พสัสุทำเรื่องที่คนละเขาทำกันโดยที่ดาวก็เต็มใจพอเรื่องนี้เข้าถึงหูผู้ใหญ่ ดาวก็ถูกส่งกลับไปอยู่บ้านแต่พระสิงห์ผู้เป็นพ่อรับปากว่าจะทําให้ถูกต้องตามประเพณีขอให้พระสุนเรียนจมหาัยก่อนทางด้านเพื่อนของดาวรับรู้ก็ปล่อยให้ดาวและพระสุลได้อยู่กันต่ออย่างมีความสุขจบละค่ะเรื่องสาวใช้กับเจ้านายหนุ่มเนาะใครชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร e ให้กับแอดมินด้วยนะ